ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุด เอ่อเรื่องหนึ่งที่ได้ได้มีโอกาสได้ชมในรอบ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือความความเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ความมีคุณค่าของภาพยนตร์ถ่ายทำภาพยนตร์ในป่าเนี่ยคงไม่ใช่เป็นของที่ง่ายนักนะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ จนเรามีความรู้สึกว่าภาพยนตร์ดึงเราเข้าไปอยู่ในมิติของภาพยนตร์เลยนะครับเอ่อนั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่าเสน่ห์ของของภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งๆที่เป็นภาพยนตร์ขาวดำด้วยซ้ำไปนะครับ ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นมันมีความเป็นคลาสสิก
หนังโคลัมเบียเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหนังที่แปลกมากสำหรับเรา มันก็พูดในสิ่งที่เป็นสากลมากๆ เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับคุณค่า ซึ่งวิธีการพูดเนี่ยน่าสนใจ การใช้ขาวดำการนำเสนอทางด้านภาพที่มันน่าตื่นตา
คือการถ่ายภาพขาวดำในเรื่องนี้มันก็ทำให้ความรู้สึกเหมือนการถ่าย ภาพถ่ายเก่าสมัยโบราณ
เหมือนกับหนังเรื่องนี้พาพาเราเดินทางเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งที่ จะเรียกว่าอาจจะไม่เหมือน ที่มุมไหนของโลกเลยก็ได้อะไรเงี้ยคือหนังเรื่องนี้ เอ่อผมว่ามันเป็นเรื่องของการผจญภัย หมายถึงว่ามันเป็นการเดินป่ามีการพายเรือเป็นการผจญภัยทางร่างกาย แต่ว่า อีกอีกสิ่งหนึ่งที่ ผจญภัยไปพร้อมกับร่างกายก็คือจิตวิญญาณของตัวละครอะไรเงี้ย
ตื่นตาตื่นใจเนาะเหมือนเหมือนอ่านคัมภีร์อะไรบางอย่าง อยู่ ตลอดสองชั่วโมงกว่าที่ที่ดูหนัง รวมแนวคิดทางศาสนาหลายๆศาสนาไว้ด้วยกันมันควรจะหลับเนาะแต่มันไม่หลับเลยอ่ะอืม
แล้วนักแสดงพวกเนี้ย ก็คือแบบพวกชนเผ่านี่คือชนเผ่าจริงๆ แล้วทีเนี้ยพอมาเจอกับ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังปุ๊บทำให้เรารู้สึกเลยว่าเออเนี่ยคือความเชื่อของเขาแต่ขณะเดียวกันผู้กำกับก็สามารถถ่ายทอดมิตรภาพออกมาได้แบบลึกซึ้งกินใจมากแบบที่คนทั่วไปก็เป็นนะ
คนพื้นถิ่นเป็นคนที่ปรารถนาจะก้าวหน้ามากกว่าปรารถนาที่จะ keep วิธีการเดิมไว้ คือหลายครั้งเรารู้สึกในหนังอะคนขาวเองอะอยากจะอนุรักษ์
เออ มันก็รู้สึกว่า เออ คนป่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ใสซื่อหรือไร้เดียงสาอย่างที่เราคิดนะอะไรเงี้ย มันมีความ มันมีความอยากได้ขึ้นมาเมื่อเมื่ออารยธรรมอะไรบางอย่างมันเข้ามาถึง ถึงตัวเขาอะ
ผมว่ามันเป็นหนังที่เปิดโลกทัศน์อย่าง มากมายอะครับ
Rare item มาก ไม่คิดว่าจะมีผู้สร้างหนังคนไหนนะฮะที่ที่ทำหนังแบบนี้ออกมาได้อีกอะครับ ไม่เหมาะที่จะดูในจอเล็กๆ จอคอมหรือว่าจอทีวี จะ หกสิบ นิ้วร้อยนิ้วอะไรก็ดูไม่ได้ ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น